ทักทายทุกคนค่ะจาก
ชายแดนนอร์เวย์ดิตอนนี้ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้า
แบบนี้นะคะเรียกว่า <laughs> นอนถ่ายเอาโลดทุกคน
ออกจากบ้านเข้าป่า
เยอะมากโอ้ย
มาไกล
จุดเห็ด
สวัสดีจากสวีเดนนะคะ
โลกสดใส
<laughs> ชนบทเซอร์เบียมาอยู่กับเราภาพความงามเด้อ
ชีวิต ได้เรียนรู้ เก็บเห็ดฟาง
พี่จะไว้ให้เธอมาทำคลิป
เห็ดมันปูหญ้ามอดคลุมอยู่ สีสันสวยงาม
ก้านนี้คือห้ากิโล
เดินไกล
ค่ะ
ไปตามสายน้
อลังมาก
โอ้ย
ำ ไปมองความงามของพง
เปิดจริงๆ
เป็นตัวแทนของหมู่บ้าน
ไพร
เป็นตัวแทนหมู่บ้านจริงๆไม่
ในการเก็บเห็ด
ไม่ขายหน้ารับรองได้มงกุฎแน่
ข้างทานน้ำไหล
ใช่
ค่อยจะทำชื่อเสียงให้ชาวบ้านเสนอ
พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
เนี่ยค่ะ ทุกคน เราต้องขึ้นไปข้างบนเขานู้น
ทิ้งให้แอม
โอ้ยเธอเอ้ยนี่แหละ ป๊าไม่เก็บเด้อจุดนี้ยิง
มาเป็นมาดามบ้านนา
ทิ้งไว้ให้ เอ่อบ้านชนบทเซอร์เบีย
แห่งพื้นป่าสวีเดน
โอ้ยทุกคน
เป็นดังแดนสายลมเย็น
นี่ค่ะอุ้ย นี่ค่ะ
ร่าเริงชัดเจน
เต็มตรงนี้นะคะเดี๋ยววันพาเก็บทีละจุด
ดังทานตะวัน เรื่องราชัดเจน เช่นทานตะวัน
นี่ต้องมาทางพี่ก่อนเธอ มาทางพี่ก่อนมาทางพี่ก่อน
มา ดามบ้านนา
ได้ยินเสียงกรี๊ดของสองสีพี่น้องซ้ายขวาซ้ายขวา
สวีเดน
โอเคค่ะ เราคงจะเริ่มเก็บตั้งแต่ตรงนี้นะคะ
แห่งพื้นป่า
อันนี้คือป่าที่เขาตัดค่ะข้างหน้าคือ
สวีเดน
เขาตัดป่าไปหมดแล้วค่ะส่วนเห็ดนะคะ
เป็นมาดามบ้านนา
เปิ ด เต็มป่ามากค่ะทุกคน
สายน้ำเห็ดป่า
เอ้ยเสียงหอบนี่คือตื่นเต้นนะคะทุกคนตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
นั่นแสงตะวัน
พี่ต้อดู
เป็น
ที่น้องมันไม่เก็บ
มาดาม
เอายังไง
บ้านนา
มันบอกว่าหมดแรงแล้ว ทุกคนเอ้ย พี่ต้อ
เห็ดป่าสวีเดน
สิบโลตรงเนี้ยสองตะกร้าเต็มๆ
ใช่
แต่เราเก็บได้แค่
เห็ดป่าสวีเดน
สิบโล วันนี้ห้าสิบกิโลเบาๆแต่หกสิบ
โอ้โห คุณเยอะกว่านั้นอีกไหมคะ ค่ะ เอาไปอย่างไร ไปเอาอีกนะคะ ประมาณยี่สิบโล
อันนี้หมายถึงรวมที่รถแล้วนะไม่ได้แค่ตรงนี้นะไอ้หกสิบอะ ตรงนี้ก็น่าจะ